รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
มาที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้จัดระบบให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นและโรคไข้หวัดใหญ่นะคะแก่ชาวไทยมุสลิม 7,781 คน ลงทะเบียนก่อนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประจำปี 2567 ค่ะ ซึ่งการประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปีหรือฮิจเราะห์ศักราช 1445 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 มิถุนายนนี้นะคะ โดยในปีนี้ประเทศไทยและราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียได้ทำงานร่วมกันภายใต้กรอบแนวคิด Health for Hajj เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามที่ซาอุดิอาระเบียกำหนดค่ะ พร้อมออกหนังสือรับรองการเสริมภูมิคุ้มกันโรคภายใต้พระราชบัญญัติโรคติดต่อปี 2558 นะคะและจัดส่งทีมแพทย์พยาบาลไปดูแลระหว่างการประกอบพิธีรวมถึงการติดตามเฝ้าระวังสุขภาพเหล่าผู้แสวงบุญเดินทางกลับมาอีก 14 วันด้วยค่ะ สำหรับผู้แสวงบุญในจังหวัดต่างๆนะคะติดต่อขอรับบริการได้ที่สถานบริการของกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะหรือตรวจสอบข้อมูลได้ที่ www.thaigov.go.th ค่ะ